สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อมนะคะ คุณครูอ้อมก็จะมีอยู่ในหน่วยของฤดูร้อน ฤดูร้อนก็จะมีใบงานนะคะ ใบงานเด็กๆหยิบใบงานนี้ขึ้นมาเลย และเด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลของเด็กๆ แล้วก็โรงเรียน โรงเรียนวัดดอนทองนะคะ แล้วก็จะมาดู เอ๊ะ ผลไม้มากมายเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ อ่า มะม่วง อ่า mango mango มะม่วง pineapple pineapple สับปะรดนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ทุเรียน อ่า ทุเรียน durian durian ทุเรียนนะคะ mangosteen mangosteen คืออะไรคะ มังคุด อ่า คือมังคุดนะคะ แล้วก็นี่คืออะไรเอ่ย แตงโม แตงโม watermelon watermelon แตงโมนะคะ อ่า อันนี้ rambutan rambutan เงาะนะคะ อันนี้คือผลไม้ที่ส่วนมากจะพบได้ใน ฤดูร้อนนะคะ จะพบมากเลยจะวางขายตามท้องตลาดแล้วก็จะออกในช่วงนี้เยอะ ก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะเด็กๆก็จะได้พบกับเห็นกับผลไม้แบบนี้นะคะ ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็ให้เด็กๆมาระบายสีกันนะคะ ระบายสีภาพมะม่วง อ่า มะม่วงระบายสีอะไร อ่า บางคนบอกมะม่วงดิบอยู่เลย ระบายสีเขียว บางคนบอกสุกแล้ว อ่า สุกแล้วระบายสี เหลืองนะคะ บางก็ใบไม้ใบมะม่วงก็เป็นสี เขียวให้เด็กๆระบายสีตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเห็นผลไม้แบบนี้ที่ในตลาดสีไหน เด็กๆก็สามารถระบายได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบนะคะสำหรับใบงานและพบกันใหม่ ในวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ